Eat That Frog เป็นผลงานโดยไบรอัน เทรซี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารและการจัดการเวลา เขาได้เปรียบเทียบกบกับงานไว้ได้อย่างน่าสนใจ จนนักอ่านทั่วโลกต่างสะดุดใจไปกับความคิดของเขา วันนี้พี่หลิวจะมาสรุปหัวใจสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ให้ฟัง เป็นกฎง่ายๆที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้น พี่หลิวเชื่อว่าเมื่อคุณฟังจบกันแล้ว คุณจะได้เรียนรู้ถึงเทคนิคการจัดการเวลา วิธีการจัดลำดับความสำคัญของงานอย่างมีประสิทธิภาพ และคุณยังสามารถนำเทคนิคเหล่านี้มาปรับใช้ จนมันกลายเป็นนิสัยที่ดีของเราได้ไปตลอดชีวิต จงเติมกบลงไปบนขนมปังมื้อเช้าของคุณเสียดีๆ คงเป็นเรื่องแย่น่าดูถ้าในมื้อเช้าของคุณต้องกินกบไปสักตัว ยิ่งพอคุณไปถึงที่ทำงานยังพบกบอยู่บนโต๊ะอีก มันกลายเป็นการเริ่มวันที่แย่เสียเหลือเกิน ทว่าในโลกแห่งความเป็นจริง กบตัวนั้นคืองานชิ้นสำคัญของคุณ ซึ่งคุณจะได้เรียนรู้วิธีกินมันอย่างชาญฉลาด เชื่อเถอะว่าเมื่อคุณยอมกินกบตั้งแต่แรก มันจะมีประโยชน์ตามมาอีกมากทีเดียว แม้ในความเป็นจริง คุณไม่จำเป็นต้องกินกบเพื่อประสบความสำเร็จในการงาน สิ่งสำคัญคือ คุณต้องจัดการกับปัญหาต่างๆ อย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ นี่คือความจริงที่แสนจะเรียบง่าย ซึ่งการพุ่งเป้าความสนใจไปยังงานชิ้นสำคัญที่สุด ถือเป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จที่จะตามมา ถ้าคุณขาดความชัดเจนเกี่ยวกับเป้าหมายเมื่อไหร่ งานของคุณจะเกิดปัญหาตามมาทันที มีคำกล่าวที่ว่า ความสำเร็จประมาณ 95% ของชีวิตขึ้นอยู่กับนิสัยของตัวคุณ นิสัยที่ดีจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ แต่นิสัยที่แย่จะเป็นศัตรูของคุณ เมื่อรู้แบบนี้ คำถามที่เกิดขึ้นตามมาคือ เอ แล้วฉันจะพัฒนานิสัยเหล่านี้ได้อย่างไร งั้นเรามาลองทำวิธีที่น่าสนใจเหล่านี้ไปพร้อมๆกันเลย หัดเอาชนะให้เป็นนิสัย คุณต้องมี 3 คุณสมบัติสำคัญเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จคือ 1. คุณต้องรู้จักเลือก 2. คุณต้องมีระเบียบวินัย 3. คุณต้องมุ่งมั่นตั้งใจ คุณต้องรู้จักเลือกตัดสินใจในสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด เขียนเป้าหมายลงไป กำหนดเส้นตาย วางแผนบรรลุเป้าหมายไว้ ระบุรายการสิ่งที่คุณจะต้องทำ จัดระเบียบลำดับและความสำคัญของมัน และดำเนินการทันทีอย่าลังเลใจ สัญญากับตัวเองว่าจะทำงานไปทีละขั้นตามเป้าหมายในแต่ละวัน คุณต้องหมั่นทำงานจากรายการที่ตั้งไว้เสมอ อย่าลืมกฎ 10/90 เป็นเรื่องจริงที่ใช้ได้เสมอนะคะ เพราะการลงทุนกับเวลาเพื่อวางแผนงานต่างๆ ก่อนเริ่มงานเพียง 10% นั้นจะช่วยให้คุณสามารถใช้เวลาอีก 90% ที่เหลือในการทำงาน ออกมาได้อย่างดีมีประสิทธิภาพมากที่สุด และสุดท้ายจงจำไว้เสมอว่า ส่วนที่ยากที่สุดของงานใดๆก็คือการเริ่มต้น การจัดการกับเวลาเป็นเพียงการควบคุมลำดับของเหตุการณ์ต่างๆเท่านั้น แต่คนที่มีวินัยในการจัดการกับงานที่สำคัญที่สุดก่อนเสมอคือ คนที่มีวินัยในการกินกบตัวนั้นค่ะ พี่หลิว Mindset Channel Podcast สวัสดีค่ะ